ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
ตักอะไรจ้าพี่
<laughs> ชมก่อนจ้า
จ้า เก็บมาใหม่ๆจ้า
คนมันก็เริ่มไม่ได้
โอ้โห
มันมาลอกอยู่แล้วค่ะงานของปลอมอ่ะ
นี่ทุกคนธนบัตรก็มีเนาะ
ของปลอมลอกอยู่แล้ว
นี่นะคะ พี่สวัยก็ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะคะ อันนี้ก็พาชมแผง ก็มีขายของพวกนี้นะคะ มีเช่าพระด้วยนะคะก็มีเหรียญบาทนะทุกคนเนี่ย มีเหรียญพุทธนะคะ เดี๋ยวนะวางของก่อนดีกว่า ทุกคนนี่เหรียญพุทธเหรียญพุทธนี่ขายยังไงจ๊ะ แม่ค้า
จ้า
เหรียญเท่าไหร่เนี่ย
เหรียญละ50 บาท
อ๋อ ทุกคน เหรียญละ50 บาท
ขายอยู่106ให้103 ไม่ได้ได้ 105 เอา
เหรียญละ 50 บาทนะคะ พ.ศ.
แล้วหนูตัดให้คอ
2510 มั้ง
104แล้วกันคนละ
25ไม่ใช่ เหรียญละ50นะคะ ทุกคนนี่นะ
คนละงานแต่ตัวนี้ไม่ทนเท่าตัวนี้ตัวนี้ไม่ทนเท่าตัวนี้
เหรียญ1 บาท เหรียญ1 บาทนะคะนี่
แต่ความสวยงามเขาเลิศกว่า
พ.ศ. 2520นะ
ความทนก็คือสวยงามจ้ะ
2520 นะคะ เที่ยวให้สนุกนะคะ ไปเดินมากน่าไปเดินมากเลยค่ะขอบคุณสาวลาวฟู้ดนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องสาวลาวนะคะ ย่าอบก็สวัสดีมัดรวมนะคะย่าทำงานค่ะย่าอบทำเลยนะคะพี่สวัยขอบคุณเนาะเหรียญเก่าสะดวกซื้อเก็บไว้เนาะถ้ากาแฟอายุ70จะขึ้นเป็นเหรียญละ500 <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวทุกคนอยากได้เนาะเมื่อก่อนเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหรียญ ขอชมหน่อยนะคะแม่ค้านี่ทุกคนหายากนะเมื่อก่อนที่บ้านเยอะมากเลยเนาะแม่เก็บไว้นะคะนี่2505นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ มองไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะเหรียญแล้วนะคะ
ไม่ชอบอันนี้
ในหลวงร 9ของเรานะคะ50
นี่
บาททุกเหรียญเลยเหรอคะ
ค่ะเหรียญพุทธนะคะ
เหรียญพุทธอ๋อ
เราก็มีเหรียญพุทธ
ชอบงานแบบนี้
อ๋อไหนนะพศเท่าไหร่
17
17เหรอ
น้องห้อยคอไว้
อันนี้พศ
มี17
อันนี้พศเลย
นี่เขาขายเหรียญเท่าไหร่
นี่17เหมือนกันเนาะ 2517เนาะ
น่า เท่าไหร่
50 บาทนี่ทุกคนพศ2517เนาะเหรียญพุทธเนาะที่ของพี่เขาใส่ก็มีนะนี่พี่ก็บอกมี2517นะคะ
อืม ให้ติดตัวไว้แล้วก็พกไว้
นี่นะคะเหรียญพุทธ
พวกนี้มันเป็น
ต้องเอาไว้สักเหรียญนะ
แก้คุณใส่
อืม
ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ2517หมดหรือเปล่า
หมดเลย เหรียญเนี้ยมี2517
25เท่าไหร่อันเนี้ย2517
แล้วไม่มีลาย
เหรียญนี้จะเป็น 2517ใช่ไหมพี่
ใช่อันนี้ทนกว่าเยอะเอาแขนไหมเอา
จ้ะ
มันใหม่ๆนะ
ใช่ตัวนี้ไม่รอด
อันนี้ยังใหม่อยู่นะ
ไม่รอดไม่ดัง ยาวอยู่ดีข้อมือเป๊ะเลย
เหรียญพุทธนะคะ1 5 บาทเลยเนี่ย1 บาทนะคะทุกคน 1 บาท
หนูมีต้นสร้อย นี่เองไม่อยู่เลยนะนี่แต่ตัวนี้ใส่เอง
ก็เป็นพระนะคะ
ตัวนี้ใช่
นี่หลวงปู่ทวดหรือเปล่า นะคะพระ ก็มีแหวนด้วยนะคะ
หนูไม่ได้เอางานใหม่เข้าที่หน้าก็เหมือน
สวยๆงามๆนี่แบงค์นะคะ ทุกคนนี่แบงค์นะ ถ้าเหรียญอันนี้นะคะเหรียญนี้เท่าไหร่50เหมือนกัน
30 บาท
อันนี้30ใช่ไหม ถ้าเป็นเหรียญนี้30นะคะ ทุกคน30เนาะ เฉพาะเหรียญพุทธนะคะ50อันนี้ละคะอันนี้เท่าไหร่มาทุกอาทิตย์ไหมเนี่ย
เป็นงานสแตนเลส เท่ากัน30 บาททุกอาทิตย์ค่ะ
มาทุกอาทิตย์ใช่ไหม
30 บาท
นี่30นะคะ นี่30สุวรรณหงษ์30นะคะ ยายโฉมขอบคุณนะคะยายโฉมพี่สวัยขอบคุณนะคะย่าอบขอบคุณนะคะน้องนุ้ยขอบคุณนะคะ
เยอะมาก
พี่สาวลาวฟู้ดขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ วันนี้พาเดินตลาดนัดนะทุกคนพาเดินตลาดนัดเนาะ
200 หนูขาย 250แต่หนูให้200
เอาเหรียญพุทธดีกว่าเนาะทุกคนสักเหรียญหนึ่งเนาะ
เอางี้อะ เอาวันนี้เลยไหม
เหรียญพุทธนะคะ50 บาท
180จบกัน จบให้180 บาทวันนี้วันเดียว
แท้ไม่แท้เนาะ
นะ นอกไปให้กับ
ของแท้ไหมทุกคน
แรงไม่ได้
ของแท้ไหมอ่ะ
ไปที่ร้านเขาตัดออก
แท้ไหมคะ
ที่ร้านเขาตัดออก
พี่สวัยของแท้ไหมอุ้ย
ทำนี้ต้องลอง
เหรียญเก่าตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเลยใช่เมื่อก่อนที่บ้านมีเยอะมาก
ตอนนี้ไม่ต้องไปกลัวนะมันเป็นสีของมัน
เดี๋ยวดูมือนะดูมือไม่ได้เลยสาวชาวสวนมือก้านนะคะทุกคน เดี๋ยวหาเอาสักเหรียญนะทุกคนเนาะ
ยาว
หิวข้าวแล้ว